พี่น้องวิดีโอนี้เป็นวิดีโอพิเศษ Bounyoo สิให้หงัอกฟงตอกเหล็กกับเบิ้ง <laughs> จากดอกหนึงเราจะตอกได้บ่แล้วมีคอนตี้เป็นของตัวเองอีกไม่ธรรมดาเลยหงัอกฟงนะเอ้าลองเบิ้งมาติดตามเบิ้งนำกันเด้อ บายมือตัวเองซะแล้วว่า
จับไม้ฮัลโหลเลยไหม
ว้าไม่ธรรมดาเลยเออเสียง
เราก็ยังเฮ็ดเฮือนเองได้เด้
โอ้ปัดโธสุดยอดเลยพี่น้อง ฟังเสียงคอนก็ได้
ไปต่ออันใหม่
ในสร้างเอาอันนี้ตัวนี้ไหมเนี่ยคุณน่ะอู้ค่ะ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 มีแต่ Bounyoo นี่แหละตอบบ่เป็นน่ะ
เบิ่งฉันเบิ่งข้างหน้าขึ้นก่อนคุณนะคุณเดคุณเด
ซูมเข้าเบิ่งดู
โอ้ฟังเสียงมันนะ
โอ้ฟังเสียงบ่แม่นเสียง
เป็นนอกใช่ป่ะ
บ่แม่นเสียงธรรมดาเลย
หมดละตีบนตองให้เราตองน้ำมาอีกเด้
มือละ มีแต่ตอกแปด
<laughs>
เอามาแปลนไปเอามาแปลนขึ้นมา
ครับนั่นมันอันนั้นเนาะคำซะกันเนาะมันอ่อนเนาะคำมันอ่อน
ตัวไหน
ตัวเจ้ายองนี่แหละ
อ่อน
โอ้ฝนตกสองบาทมันก็แล้วเด้บัดเนี่ยผมมีบ่อนตกเลย
บ่อ่อนแล้วเนาะ ลองส่องบ้านแล้วเลยพวกนี้
สองดอกแล้วนะตัวสุดท้ายเลย
เอาโยก ไปทางออกมันบ่พอกัน
เด้พี่น้องอันนี้แม่นเฮือนหงัอกฟงเด้อใกล้สิแล้วแล้วใกล้สิแล้วแล้วผมจะต้องขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านทุกคนอีกเทื่อนึงเอาดิผมอยู่สิให้เบิ่งรอบๆปัจจุบันนี้นาเวียคงในสร้างเพิ่นก็แม่นอ่าเพิ่นก็แม่นตั้งเสาแล้วแล้วก็ตัดหลังคาเรียบร้อยเนาะกำลังสิ
เอาไปดิ เอามาแป้นมา มงเนี่ย
อ่า
สิบเอ็ดโมงค่ะ
ปูพื้น
เริ่มมงแล้วเดี๋ยวนี้
สิบเอ็ดโมงแล้วเนี่ยพวกเรายังบ่ได้กินข้าวเช้าเทื่อ
โอ้จะบ่มง
<laughs> พวกเขายังบ่ได้กินข้าวเช้าเทื่อ
ถามมึงหลาย
เวลาจะเป็นเห็นว่าของไทยกลัวจะได้อยู่ถึงฟังถึงฟัง
ตัวเทิงก็เนาะคักเนาะหน้าดี <laughs> ไม่นี่นะ <laughs> ทำไมสี่แปดอันดิ เฮาปูปูทางนี้มันสิพอดีบ่บ่ได้แทกซะในตัวสองเมตรตัวอันบ่ต่อนะ
มองคันนั่นก็ไม่มีไม่เหลือเวลาเขาต่อถ้าเขาต่อเขาก็
เสื่อมเนอะ
เสริมตัวตัวหนึง
อืม
อืม
ก็ได้แล้ว
หนึ่งตัว
เฮาเฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดมันมันแป๊ดกันเอาเนาะต่อเนาะต่อส่วนนั้นส่วนนี้ใส่กันเอา
ช่วงมืดตัวนี้ ตัวมืด
พอดีอยู่ไส เด้ยับไม้ตัวนี้ไปห้า
อันนี้มันจะบ่นั่นห้าง
กระเทินเนาะ พอดีครับไม้เฮาสองเมตรเด้พอดีมันสวนมันลงลงลงพอดีเลย บ่เปลืองไม้ไปอีก
เกาะอยู่คนนี้ ต้องมืดกับนี้
เสริมตัวนึง
ทั้งทั้งที่ก็พอดีเม็ดหนึ่งได้บ่ บ่ได้
ได้บ่
เม็ด เม็ดพอดีเม็ดละ
เพราะว่ากันอยู่ที่ท่าเนี่ย ป้อมติ้วยำเท้ายำหน้ายำหวน
เออแต่บ่เสริมติวตัวเนี่ย
ตัวนี้ ตัวนี้คันนั้นมันเฮาคันมาใส่ข้างนอกซะบ่ได้เนาะอันนี้เนาะ
ใช่ข้างนอกอยู่บ่งาม ข้างนอกมีของตัวข้างนอกมีตุ้มตัวนึง
เออ
ยังมีอยู่หนึ่งสอง
นับเบิ่งดูบ่พอจักโต
น้องเลย
บ่พอแล้วก็ ไปซอกหามาใส่
นี่คือปุ่นให้ติ้วให้อีดีอยู่ล่างเลย
ผู้ใดมีอยู่หม้อนี้ก็เอาก้อนแล้ว
ติวฮะมาบักอยู่กันนะ
ไปเอาจานห่างๆเพื่อนไป
ไม่แป้นนี่สิได้ปูทางนี้เอาพี่น้องเพราะว่าปูตามสภาพ
นี่ติ้วนี่ปั่นแก้ให้อ๋อ
เนาะเพิ่นเพิ่นตอกไม้มาทางนี้
โอ้เป็นได้ให้ฝั่งตัว อ๋อ 嗯，个别一丢下，哦，
สาม
หาคุณสิบเรือสามโต
ห้า สี่ห้า
ห้าตัว
บนเรือนี่อะไรจะข้างๆนี่
หก เจ็ด หกตัว
เยอะมันมาได้เลย ไม่เหลือจะมาอีกติ้ว
เวลาว่าคนไอ้เด็กปูน่ะหนูอีติวหนูอีติวห้า กว่าน่ะบ่ตะปู
โปรยอีติวว่าว่ามา
มันก็อีติวหาละ
ดีนะ นั่นนั่น
ตอนติวได้ปังกว่าลองติเนี่ย
ละทุกว่า
พอเพิ่นเขาเจ้าใส่เหล็กสิบสองตอกนะงอกปุ๊กไปเชื่องเหล็กเขาเจ้า <laughs> ซื้อมาให้เราไปเชื่องไว้
มันแล้วเสื้อเป็นอย่างดีโหด
เป็นดีกับบุรีเป็นได้ละมองว่า มันแซ่มันไล่บอล หัวมุดเท่านั้นนะ
สังกะสีมั่นใจเอาเนาะเป็นสังกะสีไทยเนาะ
โอ้
คันสังกะสีลาวนี่ตอกนี่บุมบุมบุมเบียวไปเลย นี่สังกะสีไทยคักแน่เด้
มันปูนะ
มันกับงงหนูของสีล้าวนั่นแหละ
เอาสิบตัว
โอ้ยเด้น่ะสังกะสีลาวน่ะ
เออตัวยาวก็เลือกพันหนึ่งตัวสั้นก็เลือกพันหนึ่งทำอิฐเนี่ยมัน
เด้
ว่าแมต มันศิลาอะไรมัน มันแคบมันบ่กว้าง มันหกหกสิบปลายเปอร์เซ็นต์เด้
คันซักซีลาวเนี่ยพอดีเป็ดเอ็น
ศิลาห้าสิบเซน
อันนี้ของไทยเนี่ย
อืม
อันนี้หกสิบหกสิบปลาย
เออ
หน้า กว้าง แล้วมันก็มันมันก็เลือก
<laughs> สังกะสีลาวกับสังกะสีไทยบ่คือกัน
เออจะว่าตัวตัวนั่นอะไรมึงของหน้ามันจิ
ฮะ
ห้องน้ำก็มีแล้ว
ตัวห้องน้ำมีต่างหากแล้ว
นี่เอามาพานี่
บ่ตัวนี้มันตัวของลาวของเราเอามา
นี่ห้องน้ำนี่ นี่อยู่ในนี่
เออนี่ตัวห้องน้ำมันอยู่น้อยนี้ตัวกอนี้
จะว่าเอาเอาไว้อะไรเนี่ยเอาไว้กลางตัวไฟเลย
สี่แผ่นนะซื้อมา
เนาะเอาไว้กลางบนตัวไฟเลย
เออบางที
อ่าก็เน้น มา เจ้าเจ้า
ว่าแฟนก็บ่พอ
ลองเอามาใส่มือหน่อยลองย่างจากแม่
<laughs> แผ่นก็บ่พอไปสิแผ่นก็บ่พอยังจากตัวไปสิแผ่นน่ะ
ประมาณสิบตัว
ประมาณสิบโต
ยังไปอี จงยังก็เรียกเป็นจ้าติ้วเนี่ย
จ้าเตียวหา
ตอนมันได้ตัดชิม
อีพวงนี้
จ้าเตียวหา
หูเนาะ
ไอ้พวกอีติ้วมันติ้วที่พวงนี้ ที่ประดงเลย
ตัวตัว
เติ้วอีติ้ว
ตัวค้างนี่ตัวละสามแม่นบ่
วัวติ้วเตี้ยติ้วยาติ้วจูติ้ว
โต
สามอัน
ฮะ
อันนี้มานี่หกตัว
ใส่ตีน
อันนี้
แล้วนะ
กับหัวแล้วก็แล้วเนอะ
สร้างก็มีต้นหัวก็เตาะ
ฮะ
เออเออตอกเทิงแล้วเนาะอืมอืม
ทิ้งแล้ว เออส่ง
ช่องโตเนาะตีนกับกลางเนาะ
อ่าตีนกับกลางนี่สองสี่หกตัวแล้วเนี่ย
ตัวนั้นใส่กลางตัวเทิงก็
ขอบขอบประตูเด้
ใส่ตัวลุ่มก็เตาะตัวลุ่ม
ขอบประตูเด้
ตัวก็ยังมีอีก
ขอบประตูเด้ ขอบประตูแล้วก็ยังมีบ้านประตูอีก
ไม่ได้ไม่ต้อง ขากั้ง
บ้านประตูนี่
ประตูก็เตาะมันนี่ลง
บ้านประตูเนี่ยพาตัว
ตัดตัวนี้เลยนี่ตัดตัวนี้เลยครบประตู
พาตัวนี้ก็ได้
อ่าคาดว่านั้นก็ซอกใส่ ประตูนี้เฮาสิได้ยกขึ้นสูงได้เนาะแม่นบ่
เออตัวฮับตัวนี้เลย
เอาสำนี้แล้ว
ฮะ
มาตัวนี้มาตัวนี้ก็เตาะอันนี้เลย
หามาให้มันใกล้ขึ้นไปบ่ได้เนี่ยมันคือบ่ต่ำแท้มันสิบ่ต่ำห้วน
โอ้กายมันก็สิได้
นี่ต่ำ
โอ้กระก้มไปได้เลยเนาะเขาลงให้
ไอ้ยกยกใบก็บ่มีบอลจะเองเออบ่นี่น่ะคือว่าเตาะมันได้ก็บ่อยู่
<laughs> บ่ลองเบิ่งตัวจริงเบิ่งเนาะบางเทื่อมันต่ำมันยากเด้เขาห้วนเขาเฮือนโลกองเขากลมเขา
มันมัน
บ่
บอก
ก็บังดู
คือตัวนี้
แล้วก็ ก้มได้ก็ได้
คือตัวนี้เขาล่อมกับอันนั้นเพิ่นว่า อันนั้นเนาะก็มันก็บ่แม่นแนวมันดอกหรอกว่าสิให้มันสูงขึ้นไปอันนั้นตัวนี้นะ
มันนั้นบ่ต่ำดอก ค่าลุ่มก็เย็บลุ่มเวลาเขาค่าเทิงก็ย้อน <laughs> มันก็รีบแล้ว
แม่
<laughs> เบิ่งเบิ่งตัวจริงเบิ่งคันเฮา
ก็ต้องกินได้
คันเฮาอันนั้นได้เฮาก็เพิ่มขึ้นเอาบ่เป็นหยังดอกมันแน่นอยู่ดอกตอกหันตอกนี้ซะมันก็ได้แหละ
มันก็บ่งาม
ยังสิบ่งามเฮ็ดอ่ะ
อันนี้ออมแปนก็แบบนี้
นะเพียงเนาะ งามแล้วเฮือนงอกฟงเอ้ยเจ้าของเพิ่นน่ะจับคนตี
ไปไปเอาไม่แป้นกัน
ไป เบิ่งตัวจริงว่ามันสิเป็นแนวใดพี่น้อง
อันนี้ก็ ห้องมาแบะ
แม่แบงค์มันสี่ห้าเฮน
เมตรห้าสิบเมตรหกสิบพอดี แม่นว่าแต่แต่พื้นนี้แต่พื้นขึ้นห้าหัวเสาเท่าใดก็ เมตรเท่าใดลองแทงดู พื้นตัวย่องย่องแปนนี่นะ
ห้าสิบปลายห้าสิบ
แม่นห้าสิบ มันก็สมส่วนแล้วกันซ้ำนี่คันสูงกว่านี้มันก็ มันสิบ่อันนั้น ก็งามแล้ว สูงหลายก็เปียก
มันตัวน้อยเนี่ยน้อยแล้วก็สูงหลายก็บ่บ่งาม
แต่ว่า อืมสูงหลายก็บ่งาม
ถ้ามันใหญ่แล้วก็สูงก็ มันก็มะ ก็งามเลย
อืม มีแต่ประตูหั่นแหละคันว่า นั้นเราก็เสริมขึ้นอีก ได้กลมเขาก็ยะคัก
อันนี้ก็ตัวหนึ่งตัดมาตรงนี้
อืมเอาเอาไปไม่แป้นมาใส่
มาเขาก็ติดแป้งบนอยู่เขากัน
พวกเรายังบ่ได้กินข้าวเทื่อสิบเอ็ดโมงแล้ว
เอ๊ะแป้งบนนั่ง
เอาโฟงไปค้นไปแป้นให้เพิ่นไปไปเนี่ย
เอินเราไปแล้วเอินเราไปแล้ว
เข้าใจเนาะหรอ เออน่ะไปแล้ว
มันจะคำหูเด้บ่แม่นเราบ่คำหู
เขาเจ้าหลายคนเห็นเราไปหักซาลีเขาเจ้าก็ดีใจแล้วว่าเราหูเฮ็ดหูสร้าง อยากได้อยากดี เมื่อกี้ไปหักซาลีได้พี่น้องงอกฟงนะ เมียนเล็กเดี๋ยวเก็บไปหมด <laughs> เมื่อกี้ไปหักซาลีอยู่พุ่นนะงอกฟงนะ Bounyoo กับบทซ่อนมา เนาะสำหรับแหละพี่น้องคลิปนี้ก็ Bounyoo ก็ท้ายพี่น้องเบิ้งคือจังซั่นเนาะสำหรับการอัปเดตการปลูกเฮือนของงอกฟงก็ได้สำนี้ ก็ถือว่าดีไล่พี่น้องดีไล่ Bounyoo รู้สึกดีใจเนาะแล้วก็ขอบอกขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านทุกคนที่ อ่า อ่าให้นำใจ Bounyoo มาเนาะ ก็ Bounyoo ก็จะเฮ็ดให้มันดีที่สุดอะไรพี่น้องเอ้ย อ่าส่วนว่างบประมาณในการใช้จ่ายอ่าเฮ็ดห้องน้ำแด่เฮือนนอนแด่ก็สิประมาณมงอ่าสิบปลายกว่าล้านเนาะแต่ว่าในใช้จ่ายตัวจริงมันก็บ่ฮู้ว่ามันสิหมดเท่าใดก็ Bounyoo สิบอกพี่น้องตืมเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้ก่อนแล้วก็เอาไว้ติดตามเบิ่งคลิปต่อไปเนาะ Bounyoo สิถ่ายไปเบิ่งผู้ใดที่ติดตามก็ติดตามไปเรื่อยๆพี่น้องมันจะเป็นต่อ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 กันดอก อันใดอันใดนะเนาะ เอาบ่ซ้อน
บ๊ายบายขอตัวไป กินข้าวก่อนเด้อ
กินข้าว <laughs>
ยังพันได้กินข้าวเพื่อพี่น้อง
สังกะสีที่พวกเราซื้อมาก็คือเว้าแหละเพิ่นในสร้างเพิ่นว่าไล่ซะสังกะสีลาวเนาะสังกะสีลาวห้าสิบคันห้าสิบก็สามเมตรก็ อ่า มันก็ตกอยู่หกแผ่นเนาะอยู่ในอยู่ในกลางนี่นะแต่ข้างนอกอีกไปอีกแผ่นหนึ่งข้างนี้อีกแผ่นหนึ่งก็เป็นแปดแผ่น Bounyoo ก็ซื้อเบื้องละแปดแผ่นเนาะห้าเอ้ยหกอ่าแปดฟุตแปดแผ่นแล้วก็สิบฟุตแปดแผ่นอ่าแต่ว่าซื้อมาแปดแผ่นแล้วแต่ตัวจริงมาใส่ได้แต่เจ็ดแผ่นเนาะก็เหลืออยู่นี่สองแผ่น อืมก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอาไว้เฮ็ดมุงอ่าเรือนครัวห้องน้ำต่อไป
ตัวใดก็ดีแหละ ยังยังสไฟก็ยังบริการ โอ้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 
เอาเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย ขอบใจ กินข้าวก่อนบัดนี้ ได้ยังมากินเด้อ
ได้นำล้างมืออยู่คุณเด้อ อ๋อบุญยุ่งเหรอ
อันนี้น้ำเฮาเนี่ยนะ
ของเฮาแหละคนไทยมาใส่ เด็กจมนี่บอกกิน กินมุกนี่ก็ได้ละ กินน้อยนึงก็ได้แล้วต้องกินหลายแล้ว
อ่า
มันหกกี่บ้า ต้องยังไง
หาพันกีบก็ส้มแล้วแหละ
นั่นแหละ โอ้ย มากินข้าวพี่น้อง
ได้ยังมากินเด้
มีมกมีสมสมให้บุกินเถอะ
อ้าวบ่กินให้จงไว้ยัง
เอากิน
ในสร้างก็บ่ได้ซื้อหยังให้เขาเจ้ากินดอกเขาเจ้าบอกว่า
กินข้าว
อ่าคือบ่เรื่องการจ้างสร้างเฮาก็ เฮาก็ก็ลมกับเขาแล้วเนาะว่าเรื่องกินเรื่องอยู่เขาเจ้าว่าเออเดี๋ยวข้อยกินของข้อยก็ได้บ่เป็นหยังซี้นะเฮาก็เลยบ่ได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้กิน แต่ว่าเบิ่งมื้ออื่นเนาะบ่ซั้นเนาะถ้าเฮามาเฮาซื้อหยังมากินเนาะ มื้ออื่นเฮาสิซื้อหยังมากินสู่กิน
ก็เฮ็ดให้มันเร็วแล้วสรุปก็ได้
บ่กิน หยังขอกินซื้อมาเล็กน้อยก็บ่เป็นหยังดอก งบประมาณเราก็ยังพอมีอยู่พอได้กินน่ะนะ อืมเอา
มาพี่น้องสิบโมงเราบ่ได้กินข้าวเช้าเลย
<laughs> สิบโมงบ่นี่
สิบโมงไปสิ
เอาเดี๋ยวพี่น้องเริ่มมาอยู่ข้อตัวกินข้าวก่อนขอบอกขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยนางนี้เล็กก็ได้กินไม่กินยัง